เรื่องราวของเด็กชายกำพร้าที่ได้เจอกับไก่ตัวผู้ที่กำลังจะตายโดยบังเอิญ ด้วยความสงสารเด็กชายก็ได้ช่วยเหลือมันเอาไว้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามรับชมรับฟังกันค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆบนภูเขาสูง เด็กชายคนหนึ่งชื่อด้ามเป็นเด็กกำพร้า เขาอาศัยอยู่กับยายแก่ที่กระท่อมเล็กๆหลังหนึ่ง วันหนึ่งด้วยความสงสัย เพราะตนไม่เคยเห็นหน้าพ่อกับแม่เลยสักครั้ง ทั้งที่เด็กคนอื่นก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันหมด จึงได้เข้าไปถามยาย ยายแก่ชื่อยายจอยก็ได้บอกกับเด็กน้อยไปว่า เมื่อ10 ปีก่อนโน้น ขณะที่ยายไปซักผ้าที่แม่น้ำบนเขา ก็ได้ยินเสียงเด็กร้องจึงมองหา เห็นเอ็งอยู่ในตะกร้าลอยน้ำมาจึงเก็บมาเลี้ยง เด็กน้อยได้ฟังดังนั้นก็รู้แล้วว่าชีวิตตนไม่มีที่มาที่ไป คือไม่รู้ว่ามาจากที่ใด รู้แต่ว่าลอยน้ำมาก็เพียงเท่านั้น จากนั้นมาตนก็ไม่เคยถามถึงเรื่องพ่อกับแม่อีกเลย ด้วยที่เด็กชายอาศัยอยู่กับยายเพียง2 คน ทำให้เขาต้องขยันทำงาน และหาอาหารจากป่าเขามาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง โชคดีที่ความเป็นอยู่เรื่องอาหารการกินไม่ต้องซื้อหา เพราะป่าเขาบริเวณที่อยู่อาศัยค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ ขอเพียงแค่ขยันก็สามารถมีกินได้แล้ว แต่เด็กชายก็ยังคงมีความกังวลในใจ เพราะเสื้อผ้าที่ตนใส่ก็เริ่มเก่าและขาด อีกทั้งเล็กลง เนื่องจากร่างกายที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้ยังมีความกังวลที่มากที่สุดก็คือ เรื่องอายุของยายที่อายุมากแล้ว มักจะมีโรคภัยที่ตามมาด้วยอายุที่แก่ขึ้น ด้วยเหตุนี้เวลาว่างเด็กชายก็จะออกไปหาของป่า และหาปลาไปขายที่ตลาด ให้พอมีเงินไว้ใช้ในยามจำเป็น วันหนึ่งขณะที่เขาออกไปหาของป่า เด็กชายได้เจอรังผึ้งจำนวนไม่น้อย ด้วยความดีใจก็รีบเอาไปขายที่ตลาด บังเอิญวันนั้นตาแก่คนหนึ่งเห็นเข้าพอดี จึงได้เอ่ยถามราคากับเด็กน้อย ด้วยที่แกจะเอาไปใช้หมักสมุนไพรเป็นยารักษาไก่ตี เมื่อพูดคุยราคาจนเป็นที่พอใจ ชายแก่ก็ให้เด็กน้อย หามน้ำผึ้งไปไว้ที่ข้างในบ้าน ขณะที่วางของ เด็กชายเห็นไก่ตัวหนึ่ง นอนพะงาบด้วยร่างกายที่บอบช้ำ ตาของมันทั้งสองข้างโดนตีจนตาแตก อาบด้วยเลือดท่วมตัว เด็กชายมองไก่นั้นอยู่นาน จนชายแก่พูดขึ้นว่า ไก่ตีตัวนี้เป็นคู่ฝึกซ้อมให้กับไก่อีกตัว สภาพมันจึงเป็นเช่นนี้ ชายแก่พูดด้วยน้ำเสียงธรรมดา ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เด็กชายมองเห็นไก่ตาบอด พยายามลุกขึ้น มันพยายามอยู่หลายครั้ง จนสามารถลุกขึ้นได้ ไม่นานมันก็ล้มลงอีก และทำอย่างนี้ไม่หยุด คิดดูแล้วเหมือนมันอยากจะสู้เพื่อมีชีวิตอยู่ต่อ เด็กน้อยก็ได้ถามตาแก่ต่อไปว่า ตาจะรักษามันใช่ไหมจ๊ะ ตาแก่ส่ายหัวก่อนจะตอบ สภาพมันเป็นอย่างนี้แล้วก็ตาบอดด้วย ข้าจะเอามันไปต้มกิน เด็กน้อยได้ฟังก็สงสารและขอซื้อไก่ตาบอด ตาแก่คิดว่าเด็กน้อยคงอยากกินไก่ ก็เลยขายให้ไปในราคาถูกๆ เมื่อกลับมาถึงบ้าน เด็กชายก็เอาผ้าชุบน้ำอุ่นลูบที่ตัวมัน และให้อาหารมันกิน เด็กชายดูแลมันอยู่เกือบเดือน เจ้าไก่ตาบอดตอนแรกก็เกือบจะไม่รอด แต่ทว่ามันกลับรอดราวปาฏิหาริย์ เด็กชายลูบหัวมันและบอกไปว่า ดูท่าใจเอ็งคงสู้ถึงรอดมาได้ เจ้าไก่ตัวนั้นแปลกมาก แม้มันจะมองไม่เห็น แต่กลับมีสัมผัสที่รวดเร็วเป็นพิเศษ มันสามารถรับรู้ได้ว่าเด็กน้อยอยู่ที่ใด และเดินตามเขาไปในทุกที่ ราวกับว่ามันมองเห็น ตั้งแต่นั้นมาทั้งสองก็ตัวติดกันอยู่ตลอด ยายแก่ตอนแรกไม่ค่อยเห็นด้วยที่เด็กชายเอาไก่ตาบอดมาเลี้ยงไว้ที่บ้าน เพราะไม่อยากเป็นภาระ แต่เมื่อเห็นรอยยิ้มของเด็กชาย จากที่ผ่านมาไม่เคยปรากฏบนใบหน้า แต่มีเจ้าไก่ตัวนี้ที่ทำให้เด็กน้อยหัวเราะได้ ในใจก็อดดีใจอยู่ไม่น้อย คิดว่าเด็กน้อยมีไก่เป็นเพื่อนก็ดี เพราะที่บ้านยากจน ไม่มีผู้ใดอยากจะคบหากับพวกตน วันหนึ่งเด็กน้อยเอาของป่าไปขายที่ในหมู่บ้าน ระหว่างทางก็ได้เจอกับเด็กๆที่เล่นอยู่ พวกเขาต่างพากันล้อเลียนเด็กชาย ดูสิ เด็กกำพร้ากับไก่ตาบอดมาแล้ว จากนั้นก็พากันหัวเราะเยาะ เด็กชายด้ามได้ยินก็ไม่สนใจ อาจเป็นเพราะโดนจนชินชา หรือบางทีคิดไปว่าหาเงินดีกว่าคิดเรื่องไร้สาระ ที่เขาคิดเช่นนี้ เพราะชีวิตตนนั้นแม้เป็นเด็กก็จริง แต่ผ่านอะไรลำบากมามากมาย ปากกัดตีนถีบ ทำให้มีความคิดเหมือนผู้ใหญ่มากกว่าเด็กทั่วๆไป ไม่เก็บเรื่องไร้สาระมาใส่ใจเท่านั้นพอ ขณะที่ขายของอยู่นั้น เด็กชายได้ยินเสียงเรียกจากชายคนหนึ่ง มองดูแล้วรูปร่างหน้าตาดี เขาสวมใส่เสื้อผ้าที่ปราณีต มีกลิ่นน้ำหอม ที่ผู้มีอันจะกินร่ำรวยเขาใส่กัน น้ำผึ้งยังเหลือไหม ชายคนนั้นถามขึ้น เด็กชายก็รีบตอบไปว่า ยังเหลืออีกเยอะจ้ะ ชายหนุ่มผู้ดีก็เหมาน้ำผึ้งจนหมด เด็กหญิงตัวเล็กที่มากับชายผู้นั้นก็บอกไปว่า ท่านพ่อเหตุใดซื้อน้ำผึ้งมากขนาดนี้ ชายผู้นั้นก็ตอบไปว่า พ่อสงสารซื้อช่วยเขาจะลูก เด็กชายด้ามมองดูชายผู้นั้นอีกครั้ง นอกจากจะหน้าตาดีแล้ว เขายังมีจิตใจที่ดีด้วย ลูกสาวของเขาก็น่ารัก มีบุญที่เกิดมาในครอบครัวที่ดีเช่นนี้ นอกจากนี้ชายเศรษฐียังให้เงินเด็กชายมากกว่าราคาขาย และบอกไปว่า เอาเงินนี้ไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ซะ ตัวเดิมมันเล็กมากแล้ว เด็กชายกล่าวขอบใจ จู่ๆเจ้าไก่ตาบอดก็ได้ขันขึ้นมา มันคุกเข่าต่อหน้าท่านเศรษฐี ลูกสาวท่านเศรษฐีเห็นดังนั้นก็ชอบใจ เพราะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นสัตว์ที่รู้ความเช่นนี้มาก่อน สาวน้อยดวงตาเปล่งประกายวาว ด้วยที่เอ็นดูและชอบมันมาก จึงเผลอเอามือไปลูบที่หัว พ่อจึงบอกไปว่าระวังมันจิก แต่เจ้าไก่กลับทำตรงกันข้าม มันให้เด็กน้อยลูบหัวแต่โดยดี ลูกสาวเศรษฐีชอบใจไก่ตัวนี้มาก จึงบอกให้พ่อขอซื้อกับเด็กน้อย ท่านเศรษฐีเสนอราคาอย่างงาม ถ้าเด็กชายขายไก่ตัวนี้ให้กับเขา เด็กชายด้ามรู้ดีว่าถ้าได้เงินมา ชีวิตเขากับยายต้องสบายไปทั้งชาติ แต่ทว่าในใจลึกๆ เขาไม่อาจจะตัดใจขายไก่ที่เขารักมากไปได้ เด็กน้อยคิดอยู่นาน จากนั้นเขาอุ้มไก่มากอดไว้ ลูบหัวมันเบาๆ และถามมันไปว่า เจ้าต้องการจะอยู่กับท่านเศรษฐีหรือไม่ ถ้าอยู่ที่นั่นเจ้าจะสบาย ไม่ต้องมาอดอยากเหมือนอยู่กับข้า ถ้าเจ้าจะไปขอเพียงเดินไปหาท่านเศรษฐี แต่ถ้าเจ้าอยากอยู่กับข้าก็จงอยู่ที่เดิมเถิด ว่าแล้วเด็กชายก็ปล่อยเจ้าไก่ลงพื้น มันยืนอยู่ที่เดิมไม่เคลื่อนไหวแม้แต่น้อย ท่านเศรษฐีเห็นดังนั้นก็ทั้งตื่นเต้นและแปลกใจ ที่ไก่ตาบอดตัวนี้มันสามารถฟังภาษาคนรู้เรื่อง ท่านเศรษฐีเห็นได้ชัดว่าเจ้าไก่ตาบอดรักนายของมันมาก จึงได้ถามเด็กน้อยถึงความเป็นมาของไก่ตัวนี้ เด็กน้อยก็เล่าเรื่องราวให้ฟังทั้งหมด นอกจากนั้นยังเล่าถึงความพิเศษของเจ้าไก่ตาบอดด้วยว่า ถึงแม้ว่าเจ้าไก่จะมองไม่เห็น แต่มันสามารถรับรู้และสัมผัสได้อย่างรวดเร็วว่าข้าอยู่ที่ใด ท่านเศรษฐีได้ฟังครั้งแรกก็ยังไม่เชื่อ จึงสำรวจดูตามันอีกที ก็เห็นว่าเจ้าไก่นั้นตาบอดสนิท ไม่มีทางที่จะมองเห็นได้ แม้แต่เลือนลางก็เถอะ ว่าแล้วท่านเศรษฐีอยากพิสูจน์เจ้าไก่ แล้วให้บุตรของตนกับเด็กชายเดินพร้อมกัน และเดินสลับคนละทิศคนละทาง เจ้าไก่ตาบอดก็รีบบินไปหาเด็กชายทันที แม้คนที่อยู่ตามท้องตลาดที่ได้เห็นก็ยังประหลาดใจ ท่านเศรษฐีชอบใจก็ให้เงินเด็กชายไปจำนวนหนึ่ง ตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านก็ต่างเล่าลือว่าไก่ตาบอดตัวนั้นเป็นไก่วิเศษ เพราะมันสามารถจดจำเด็กชายได้ แม้จะมองไม่เห็นก็ตาม ลูกสาวเศรษฐีชอบใจไก่ตาบอดเช่นกัน เวลาว่างก็จะขอให้บิดาพาตนมาหาไก่ตาบอดตัวนี้เสมอ ด้วยเหตุนี้เด็กชายก็ได้เงินกับท่านเศรษฐีทุกวัน เพราะต้องนำไก่มาที่บ้านเพื่อมาเป็นเพื่อนเล่นกับเด็กน้อย ไม่นานครอบครัวเด็กชายก็เริ่มมีรายได้เข้ามา ทำให้ไม่ขัดสนลำบากเหมือนแต่ก่อน นอกจากจะได้บ้านหลังใหม่แล้ว เขายังมีเงินเหลือซื้ออาหารอย่างดีที่ชอบอีกด้วย อีกทั้งยายก็มีเงินไปหาหมอ เรียกได้ว่าได้ดีเพราะไก่ตาบอด แต่ก่อนนั้นมีแต่คนดูถูก แต่ตอนนี้มีแต่คนเข้าหาและเกรงใจ แม้แต่ตาแก่ที่ขายไก่ตาบอดในราคาที่ถูกก็แอบเสียดาย อยากจะมาขอซื้อในราคาที่สูง แต่เด็กชายก็ไม่ขายให้ เย็นวันหนึ่งเด็กชายมาหาบุตรสาวท่านเศรษฐีที่บ้านเช่นเคย แต่คราวนี้ทั่วทั้งบ้านท่านเศรษฐีต่างก็อลวนอลหม่าน มีชายหลายคนวิ่งเข้าวิ่งออกจากบ้าน ท่านเศรษฐีเองใบหน้าเป็นกังวลนั่งไม่ติดกับพื้น ด้วยความสงสัยจึงเข้าไปถาม ท่านเศรษฐีก็บอกไปว่าบุตรสาวของตนนั้นได้หายออกจากบ้านตั้งแต่ตอนเช้า ขณะที่เดินไปซื้อของกับมารดาที่ตลาด ท่านเศรษฐีร้อนใจเพราะเป็นห่วงบุตรสาวก็ได้ประกาศตามหา ว่าถ้าใครเจอเด็กน้อยจะให้รางวัลอย่างงาม เป็นทองคำ 1,000 ตัน ผู้คนในตลาดที่ได้ยินเช่นนั้น ต่างดีใจอยากได้รางวัลก็พากันออกตามหา แต่ทว่าพวกเขาออกตามหาอยู่หลายวันกลับไม่เจอเด็กน้อย ผู้คนต่างบอกไปว่าคงเป็นพวกโจรขโมยเด็กเป็นแน่ เพราะเรื่องนี้ก็เคยเกิดขึ้น ยิ่งได้ฟังดังนั้น ท่านเศรษฐีสองสามีภรรยาก็ยิ่งร้อนใจ เด็กชายด้ามสงสารท่านเศรษฐีและเป็นห่วงเพื่อน เพราะสำหรับเขาแล้วบุตรเศรษฐีก็คือเพื่อนคนแรกที่จริงใจคบกับเขา ว่าแล้วเด็กชายก็ออกตามหา ถึงแม้ว่าจะโดนพวกผู้ใหญ่ห้ามไว้ เพราะกลัวว่าพวกโจรจะจับเด็กชายไปอีก แต่หารู้ไม่ว่านั่นเป็นแผนการของเด็กน้อย และในทุกวันเขากับเจ้าไก่ตาบอดก็ช่วยกันออกตามหา ในที่สุดวันหนึ่งขณะที่เดินอยู่นั้น เด็กชายรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมาคุมที่หัว จากนั้นก็ไม่ได้สติ เด็กชายเมื่อฟื้นขึ้นมาก็มองไปรอบๆ เห็นว่าตนเองโดนจับขังที่บ้านหลังเก่ากลางป่า ภายในบ้านมีเด็กหลายคนที่โดนจับไป โชคดีที่เด็กชายได้เจอกับบุตรเศรษฐี เด็กหญิงดีใจร้องไห้ทั้งน้ำตากอดเด็กชายเอาไว้แน่น และบอกไปว่าตัวเธอนั้นคิดถึงพ่อกับแม่มาก จากนั้นเด็กชายก็ถามไปว่า เธอรู้หรือไม่ว่าคนพวกนั้นจับเด็กอย่างพวกเราไปเพราะเหตุใด เด็กหญิงก็ตอบไปว่า ข้าได้ยินว่าจะขายพวกเราให้กับคนต่างเมือง พูดยังไม่ทันจบ เด็กน้อยก็ร้องไห้ขึ้นอีก พวกโจรที่นั่งเฝ้าอยู่ด้านนอกรำคาญจึงสั่งให้เงียบเสียง มิฉะนั้นจะไม่ได้กินข้าวและถูกทำร้าย เด็กน้อยทุกคนต่างกลัว เพราะไม่กี่วันที่ผ่านมา มีเด็กชายคนหนึ่งที่อายุน้อย ร้องไห้ไม่หยุด คนพวกนั้นก็ทุบตีเด็กจนเกือบไม่รอด พวกเด็กๆต่างพากันเอามือปิดปาก สักพักคนพวกนั้นก็เอาอาหารมาให้ เด็กชายด้ามบอกให้พวกเด็กๆกินข้าวให้หมด เพราะเด็กบางคนคิดถึงพ่อกับแม่มากไม่ยอมกินข้าว เด็กชายก็บอกไปว่า ถ้ากินข้าวหมดจะมีแรงหนี เด็กๆได้ฟังก็ถามไปว่า แล้วจะหนีได้อย่างไร คนพวกนั้นถ้าจับได้พวกเราก็ตายกันหมด อีกอย่างมันไม่ให้พวกเราก้าวพ้นประตูหรอก เด็กชายด้ามก็บอกไปว่า แล้วใครบอกว่าข้าจะพาออกทางประตูกันเล่า ว่าแล้วก็ถอดสร้อยคอของบุตรสาวเศรษฐี เมื่อรอจนถึงกลางดึก ตนก็ร้องเสียงไก่ พวกโจรที่ได้ฟังต่างก็แปลกใจ แต่ก็ไม่สนใจ คิดไปว่าสงสัยจับเด็กชายพิเศษที่เป็นบ้ามา กลางดึกถึงขันเป็นไก่ไปซะได้ ไก่ตาบอดที่ได้ฟังก็รู้ว่าเป็นสัญญาณที่เจ้านายเรียก มันก็เดินตรงมาที่กักขังพวกเด็กเอาไว้ โชคดีที่ผนังไม้มีรอยแตก เด็กชายก็เอาสร้อยคล้องไว้ที่คอไก่ตาบอด และบอกให้มันไปที่บ้านท่านเศรษฐี เจ้าไก่ตาบอดด้วยที่มีความสามารถพิเศษ มันไปถึงบ้านท่านเศรษฐีในตอนกลางดึก มันขันไม่หยุด จนท่านเศรษฐีเดินออกมา เมื่อเห็นว่าเป็นไก่ตาบอดของเด็กชายก็แปลกใจ เจ้าไก่ตาบอดเดินเข้าไปใกล้ ท่านเศรษฐีก็เห็นสร้อยคอของบุตรสาวในคอไก่ รับรู้ได้ทันทีว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไป ว่าแล้วก็เรียกข้าทาสหลายคนออกมา ตามหาบุตรสาวพร้อมกับเจ้าไก่ตาบอด ไม่นานเจ้าไก่ก็มาถึงที่กระท่อมกลางป่าที่โจรจับเด็ก ในที่สุดก็สามารถช่วยเด็กๆได้อย่างปลอดภัยทุกคน และด้วยที่ท่านเศรษฐีซาบซึ้งใจอยากจะตอบแทนเด็กชายด้ามกับไก่ตาบอด ก็รับเด็กชายมาเป็นบุตรบุญธรรม ส่วนไก่ตาบอดก็ดูแลมันอย่างดี ให้อาหารที่มีรสชาติเป็นเลิศ ตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านต่างพากันเล่าขานเรื่องราวนี้ว่า ความดีและความเมตตาที่เด็กกำพร้ามีให้กับไก่ตาบอด ได้นำพาโชคชะตาที่ดีมาสู่ชีวิตของเขา เป็นบทเรียนที่สอนลูกหลานว่า เมื่อเรามีความเมตตาและความรักให้กับผู้อื่น สิ่งดีๆก็จะย้อนกลับมาหาเราเสมอ ทุกวันนี้ในสวนหลังบ้านของท่านเศรษฐี ยังคงมีเสียงร้องของไก่ตาบอด ดังก้องกังวาน เป็นเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความสุขและความรัก เป็นเครื่องเตือนใจให้กับผู้คนระลึกว่า ความรักและความเมตตาคือสิ่งที่วิเศษที่สุดในโลกใบนี้